สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพีระดวงงอกครับจะผมจะมาเล่าเรื่องอาหารของมดที่ชอบกินครับ มดแดงชอบกิน เนื้อ กินน้ำหวาน ใช่ มันกินน้ำหวานน้องก็ตูดของมันจะเป็นสีตาน้ำหวานที่มันกินครับ คือคือมดเนี่ยเป็นสิ่งชีวิตที่เกิดออกมาในยาวนานมาก ทุกคนอยากรู้ไหม ว่ามดกับผึ้งมันเหมือนกันตรงไหน จะมา
เหมือนกันตรงไหนครับ
มันเหมือนกันทำงาน แต่แตกต่างก็คือการทำงานแตกต่างกัน น้ำผึ้งจะจะดูดน้ำหวานส่วนมดจะทำงาน งานทำงานทำงานทำงาน เนี่ย แต่สิ่งที่ผมอยากรู้ว่า มดกับผึ้งอันอยู่ในยุคไหน ยุคไดโนเสาร์เลยครับ แต่ผึ้งอ่ะไม่ได้ เกิดมาเกิดมาก่อนไดโนเสาร์เลยผึ้งอ่ะ วิถีชีวิตของมันก็คือการทำงาน คือมดเนี่ยทำงานหนักมาก เป็นมดงาน ถ้าผมเกิดเป็นมดงานเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะเนาะ แต่พวกเราจะบอกครับ คือคือมดเป็นสิ่งมีชีวิต แต่ตอนที่มดเดินเนี่ยทำไมมันเร็วกว่าคน เหมือนกับที่เราวิ่งไง แต่มดมีหกขาเหมือนแมลงทั่วไป ถ้าเป็นแมงมุมกระโดดมด ล่ะ ตัวผู้จะมีเขี้ยว เขี้ยวยาวๆ แล้วก็มีปากที่ยาวๆ แล้วก็วงมีวงกลมด้วย คือการคือการเดินตัวเมียจะเหมือนมด มากเลย คือตัวเมียเนี่ย โอเคก็ได้ครับ <laughs> ไม่บอกว่าสต็อป เอออืม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเฟียพิรดอนบ้างโน นะครับบาย